เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นั่นอีกคืนหนึ่งน้ำเอานั่น ยอดแล้ว
บักอ้วนเอาพอยกไว้เลยโอ้ พวกเรา
จะบอกจะเยอะเลยว่า
โอ้พุ่นล่ะ
ผู้นี้ได้ยินหมูแรงกับแรงน้ำหมูไปเนี่ย
เนี่ย
ว่าปลาสลิดก็มี
โอ้อยู่หม่องเก่าตัวนี้แหม
มันอยู่แต่เอานี่มันเถียงมันอยู่นี่
เสียงมันอยู่เด้
ทอมันอยู่นี่ที่พ่อเขาอยู่หันนี่
ต้องขั้นถึงสิ บัดนี้ต้องต้องลงงุ้มเพื่อที่ได้ ไล่ออกจากกันเถียงมันก่อนมัน
อืม
ออกจากเถียงก่อน บ่ซั่นโอ้ยยากอ๋อคันแหบ่มานี่บ่ได้ดิ
น่าน่ะน่าน่ะ
ไปเบิ้ล เห็นว่าอันแหว่ามันบ่ได้เด้อปะนะ
ธรรมดามันต้องลงงุ้มนี่งุ้มไล่ออก
ว่าแล้วว่าแล้วสิมีคำเว้าว่า
ไล่ออกจากเถียงเนี่ยแต่เก่ามันต้องไปสิแม่น
โอ้ มาบาทแรกเอาเลยเนาะ
เอา แหมานเนาะ เอาสั้นสิย่านถามพ่อครูว่าเป็นพ่อครูจะหนาเหลียงแล้วโอเคว่าไปลงวานนี่เด้อยุ่ง ถึงเส้นอะไรของเจ้าหกเส้นเงินแต่เอา นี่เอ็นบิดนี่ยุ่ง นี่เอ็นบิดเอ็นเอ็นบิด นี่เอ็น อยู่เพื่อ
จ้อยเอออ้วนยกอันนั้นคือดู
เอาแม่น้อยมาแม่น้อยมาปวด
ผมเงี้ยไหมคือต้องเป็นดกๆแต่ผมเงี้ยไหมเนี่ย
ว่ามีคนลงกินจักเทียเนาะ
บ่มีผู้ใดไปเอาเลยเกี่ย
พี่น้อง
มันหมาเด้อลูกให้หลานไปอยู่ไปกินเด้อ
ต่อลบอ่ะ
โอ้
จมเด้จมน้ำ
ลืมใส่หมวก
เอาทีมงานไปไหนคือบ่ลงถอดเสียให้หนังคือบ่ลงน่ะ
เพิ่นน่ะไปทางนั้นพอ
ลงไหม
ทางนั้นพอทางนั้นก็ได้นั่นเด้เถียงไหม
ว่าล่ะ
เรื่องนี้นะนำ
เพียงหน้าเอิกคู่เปิ้น
หมุนนี่นี่นะนี่ เอาเนี่ย มันใส่อะไรนี่แม่เนี่ยมึงนี่ใส่อะไร
เยอะฟ้าวโดดได้แต่ต่อ เทียเป็นต่อเป็นหยังสุเยอะโดดได้
ยังไงบะ
ยังข้อเนี่ยนะนี่
หมานอยู่เว้ยหมานอยู่
นี่เดี๋ยวเพียงข้อคู่เปิ้น
นี่ยังไงนะ
นี่ตัวแรกแห้งหมานครับผม
อืม เขาหน่อยใส่ละแนวใส่ เอาบ่น่ะตัวหน่อย
สิ้นสุดปะนะ เน็ตอยู่พุ่น
น้อยน้อย
เอาของมาไหม
ของอยู่ไหน
อ่ามาของที่ใส่มา เออนั่นละใส่นั่นละแล้ว
ตัวแรกแห้งหมานครับพี่น้อง ตัวแรกแห้งหมานมาแล้วครับหมานหมานแล้วครับพี่น้อง
มันยังล่ะน่ะโอ้ปลาตะเพียน
ตัวแรกแห้งหมานมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ
ตัวแรกแหกมัน พี่น้อง
เชี้ชี้ยางมานี่แล้วล่ะ
นัก นักล่าหลายก็ยัง
เอามันก็ได้หน่อยนะที่ตะกี้
เจือบ
ก็ได้หน่อยนะที่เถอะ
แหแตกว่าพี่น้อง
ฮะ อ๋อ มาเอาพี่มาเอาพี่ท่าน
มันต้องงุ้มติ
ของเจ้ามันเป็นของงุ้ม
ไอ้เปี้ยกางเกงก็ได้สิลง
แหงุ้มโอ้
มันจะไอ้กระถายเก็บไปทั้งหมด
มามามัน
มัน เออปลานิ่น
มันมาครับพี่น้อง
ดันพวกไรแล้วเนาะ
แมน
แต่ก่อนมันถ่วมอยู่เลยมันถ่วมมาสั่นละ ไม่มันมีดอกห้าวรอดนอกจากมันสิปิวลงไป
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ
อืมนอกจากมันสิปิวลงไปแค่นั้นล่ะ
มาวานแหแต่เราไม่ได้ลงน้ำหรอก
ฮะ
ติงจังเม็ดบ่เป็ด ส่วนจังเม็ดบ่จาน
กว้างเนาะ
ให้ขีดตมมาดิ
มันกว้างได้ล่ะ
แมน
อืมมันถือดอกมันกว้างได้ล่ะ
หมานตัวมาอยู่มากิน
เลี้ยงปลามี
เอาเอ้ยมาเถอะกันว่าล่ะเอ้ยเบียร์ เออล่ะพวกล่ะกองเสียกองเสีย
พอมันกว้าง บ่มันแคบเนาะมันกว้าง
ปลายังล่ะจะได้ไปงุ้มไว้น่ะนะ โอ้ล่ะปลานิ่นใหญ่ <laughs> ปลานิ่นใหญ่ น่ะได้เดี๋ยวไปใส่
มันกว้างโอ้ยยังดอก
กบบ่เอากบบ่เอา
กบเอาเนาะ
ได้กบอีนี่ตา
ถือกบเตี๋ย
เออกบบ่เอา
กบเอาบ่เอา
แล้วว่าเราเคยเอามาแล้วเพิ่นกลับขึ้นมาเอง
กลับมาเองไหม ก็สิวางสั่นไหมเย้าเพิ่นตอกกบมา
เออกบบ่เอา
กบเอาละ
โอ้หมันกบ
กบปล่อยมันซะ เห็นแล้วโอ้ยเนาะ กบเอาดอกกบอ่ะ ปล่อยมันลงเคลื่อนรถ กบอ่ะ
ป้าดมาเคียไปซะไม่มีน้ำเนาะ มีน้ำธรรมศาสตร์เนาะ มีน้ำธรรมศาสตร์มาเคียไปงาม
ฝืนไปเลยมันฝืนต้องฝืนเลยนั่นอยู่แล้ว
ไปโคตรอ่ะ
ฝืนออกหัวอยู่แล้ว
เออต้องเห็นสันใส่บนิปลาได้
นี่ดิตัวนี้นี่ดิ
ใส่ตัวใหญ่
โอ้โห
อีกคุย <laughs> ปลาตัวใหญ่
พอฝ่ามือแล้วอ้วน อ้วน ได้ไปทางนั้นทางนี้เท่าฝ่ามือเลย
อย่าปากอย่าปากประเดก
พนันสองแต้ม
อย่าปากประแดกอย่าปากประแดกอย่าปากประแดกเว้าอย่าปาก
เฮ้ยพนันสองแต้ม
หากินอย่าเว้า
ทางนั้นสองแต้มทางนี้แต้มเดียว บ่นับตก
ไม่เอาปลากุย
จับบีบหัวอย่าจับตัวจังซั่นจับบีบหัวมันไว้แน่นๆมันสิดิ้น
จับบีบจับเกล็ดจับหัวบีบเกล็ดเออมันดินเด้ เออ
โอ้ยโอ้ยหามันเนี่ย
อี จับหัวงุ้มเกล็ดมัน
เอียง อย่าอย่า
อืม